สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพุธที่ 23 พฤศจิกายน 2022 กัน อย่างที่บอกเมื่อต้นสัปดาห์นะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ Thanksgiving นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะไม่พูดถึง Trade Setup กัน เพราะว่าไม่แนะนำให้เทรดในช่วงนี้อยู่แล้วนะครับ โอเคสำหรับยูโรนะครับ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เนี่ย ราคาพยายาม break down นะครับ ลงไปใต้ balancing 1 2 3 4 5 วันก็คือกรอบอยู่ประมาณนี้นะครับ มัน break down ลงไป ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ราคา back กลับเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะขยาย balance area ออกไปเป็น 7 วันนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเอาไว้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเวลาที่ผู้เล่นหลักก็คือ professional trader trader สถาบันไม่อยู่ นั่นก็คือตลาดจะ move ขึ้น move ลงแบบไร้ทิศทาง แล้วก็ไม่ได้เป็นไปตาม market structure ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นค่อนข้าง random นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมไม่แนะนำให้เทรดในสัปดาห์นี้นะครับ โอเค แต่ยังไงก็ตาม เราจะเห็นแล้วว่ายูโรนั้น back กลับเข้ามาเทรดอยู่ใน balancing เพราะฉะนั้นตอนนี้เทรดอยู่ตรงกลาง range พอดีนะครับ มีความเสี่ยงสูงในการที่จะเข้าเทรดตรงนี้ไม่ว่าจะเป็น long side หรือว่า short side ก็ตาม เนื่องจากว่าตลาดนั้นจะ move ค่อนข้าง random นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่คุ้มกับ reward to ratio ที่เราจะต้องลงไปนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโรในขณะที่ปอนด์ดอลลาร์นะครับ จะเห็นค่อนข้างชัดเจนเลยว่า สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ตลาดแทบจะไม่ได้วิ่งไปไหนเลยนะครับ เทรดอยู่ใน range แคบมากๆ โดยถ้าใครสังเกตให้ดีเนี่ย เราจะเห็นว่า average range ของทุกๆตัวทั้ง 4 ตัวนี่แหละ ค่อยๆ ลดลงมาตั้งแต่เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น volume มันน้อย range มันแคบ การเทรดจึงไม่คุ้มค่าในการลงทุนนะครับ เมื่อคิดถึง reward to risk ratio โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทรดอยู่ตรงกลาง range แบบนี้เป๊ะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคา move up ก็ได้ move down ก็ได้ ไม่มีทิศทางแน่นอน ควรหลีกเลี่ยงในการเทรดช่วงนี้ นี่คือปอนด์ดอลลาร์ทองคำนะครับ โอเค เมื่อวานนี้เป็นไปตามที่เราคาดการไว้เลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่ตลาดนั้น break down ลงไปใต้ balancing area นะครับ แล้ว expand range ลงไปได้ค่อนข้างโอเคเนี่ย เนื่องจากว่า weekly เราเป็น balance อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอมัน expand range ลงไปได้ พอสมควรเราจึงเจอ buyer กลับเข้ามา active ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ แต่หน้าที่หลักของ seller ถ้าเขายัง control market อยู่ นั่นก็คือต้อง defend high ของวันก่อนหน้าให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้น high ของวันก่อนหน้า ในการเทรดเมื่อวานอยู่ที่นี่ เห็นไหมครับว่าราคานั้นถึงแม้จะ pull back กลับขึ้นไป แต่มันก็ไม่ได้ break high ของวันก่อนหน้า เพราะฉะนั้น bearish structure ยังคงอยู่ ตลาดยังเป็น one time framing down อยู่นะครับ แม้ว่าราคาจะไม่ได้ลงไปทำ new low ก็ตาม แต่ด้วยความที่ตลาดนั้นมีโอกาสได้ pull back กลับขึ้นไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราเจอ seller กลับเข้ามา active อีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีสิทธิ์นะครับในการที่ตลาดนั้นจะเบรกลงไปทำ new low แต่เนื่องจากว่า weekly เป็น balance เพราะฉะนั้นเมื่อมัน expand range ลงไปได้พอสมควรก็จะมีโอกาสสูงนะครับที่เราจะเห็น buyer กลับเข้ามา active ได้อีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ area แถวแถว HVN 1712 นะครับโอเค เพราะฉะนั้นนี่คือทองคำสำหรับดาวโจนส์นะครับ เราจะเห็นว่าล่าสุดราคา breakout ออกมาจาก balancing 8 วันนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น daily จะเปลี่ยนจาก balance กลายเป็น one time framing up ซึ่งสังเกตให้ดี daily เป็น one time framing up weekly ก็เป็น one time framing up ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดที่ราคานั้นยังโฮอยู่เหนือ initial support โดยเฉพาะอย่างยิ่ง pre market support ที่นี่ก็คือจุด breakout จะเท่ากับว่า buyer นะครับ control market ใน short term แต่ก็อย่างที่บอกเอาไว้นะครับ การ breakout นี้เกิดขึ้นในช่วงที่ผู้เล่นหลักก็คือ professional trader trader สถาบันไม่อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงแม้จะเป็นฝั่ง long side ก็ต้องระมัดระวังอย่างสูง เพราะการ breakout นี้นะครับอาจจะ fail ก็ได้ แต่ถ้าไม่ fail นะครับ แต่ถ้า breakout ได้สำเร็จจุดหมายหลักก็คือที่ last month high หรือที่ initial volume zone ของวันนี้นั่นเองนะครับ โดยมีสิทธิ์จะขึ้นไปสูงกว่านั้นได้ด้วย ถ้า volume โอเคนะครับโอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ